Disco overload, I'm into that. I've got to go, I'm dynamite, you know.
เอาอย่ามอง อะไรวะ
นะคะ
ไม่เอาอันนี้มันใส่ไม่สบายอะบ้า
ก็เดี๋ยวไปทำบาร์บีคิวกันนะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะ ปิ้งดีทำหน้าที่หน่อย ทำหน้าที่หน่อย ตอนนี้ก็เกือบจะหมดวันแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่บนดาดฟ้า อากาศแบบดีมาก แล้วก็ดาวสวยมาก เมื่อกี้ Memii ขึ้นไป เรามองดาวมา แล้วก็เราจะเจอคนนี้นะคะ <laughs> นะคะ ก็จะ ตากลมกันอยู่ตรงนี้นะคะ แล้ว Memii จะพยายามส่องดาวให้ทุกคนดูนะ ก็คงจะ ถ่ายดาวไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวแปะรูปให้ดู ดาวก็ประมาณนี้ ก็ Day one ของพวกเราก็จะประมาณนี้นะคะ คือที่จริงแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ไม่เป็นอย่างใจคิดหลายอย่างมาก ขับรถหลงทางนู่นนี่นั่นทำให้เรามาถึงที่พักค่อนข้างช้านะคะ แล้วเราก็ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปกับที่พักเท่าไหร่นัก คือตอนนี้เวลาประมาณห้าทุ่มใกล้จะเป็น day two แล้วนะคะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้เอาไว้เดี๋ยวยังไงรอดูว่า อืม day two จะเป็นยังไงนะคะ ใช่ไหมคะ
นี่ดูนะ ถือกล้องถือกล้องให้หน่อยถือกล้องถือขึ้น
โอ้ย
เขาจะ slow เขาจะแบบทำ slow เองอ่ะเหมือนไปปรับ slow แต่นี่เดี๋ยวจะทำ slow เองนะ
อ่ะเดี๋ยวเราลองดูคุณจีเขาสโลว์นะ
มันมัน ครึ่งตัวครึ่งตัวโอเคเขาจะเดินเดินอยู่
ทำอะไรวะ
slow ไงแล้วก็เคยเห็นอันนี้ไหมที่เขาแบบเล่นเป็นเสียงแบบ Hi ว้าว เคยดูปะ
เคย
เคยเหรอ
โง่
เคย จะไม่ได้พูดเลยไปบ้าง
พูดอะไร
พูดยาวไปหน่อย
โอ้เธอใครก็รู้ เป็นครู
จ้าจ้า
เที่ยวหัวหิน Day two วันนี้เป็นหัวหินวันที่สองแล้ว นี่นะคะคือเรากำลังจะ move จากที่พักนะคะ <laughs> เรามีหมามาด้วย เป็นหมาของเจ้าของบ้านนั่นเองค่ะ ไปแล้ว ตอนนี้ก็คือเป็นหน้าที่เลี้ยง
มา
เลี้ยงหมาแล้วนะคะ
มันชื่ออะไรวะมิยาน
บิยอน
มิยานเลย
น้องบิยอน ไปเร็วไปเร็ว
มา ไปไปตักแอร์ห้องบ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่
ไปไป
ไป
อย่าแกล้งน้อง
เร็วๆอุ้ยเสื้อมึงกับคนมาเหมือนกันเลย มีเสื้อคนมา
จับใส่หมวกงงเลยนะ เอา เอาแล้ว เอาแล้ว
เอออย่าเอาไปเรียบร้อย
เฮ้ย อ่า
เอาขุดใหญ่เลย
เฮ้ย
ขนมันยังไม่ผัดไง
ไอ้บู แต่งตัวเหมือนหมาเลยดิ
เหมือน
กูก็แต่งตัว
ไม่ดูตัวเองเลยเฮีย
เอาบอกความสีเขียวออกมา
เออ มาได้อยู่
พ่อแม่และหมาของเขา
กูนั่งล่างเลย เป็นซุปเปอร์ไอ
ตอนนี้ก็ ยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหนก็เหมือนขับรถไปเรื่อยๆนะคะ ข้างหน้าคือเป็นภูเขาอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลย คือมี่อะไม่เคยมาปราณบุรี แล้วก็เหมือนเพื่อนๆก็เหมือนไม่เคยมาปราณบุรีเหมือนกัน มันก็ เออเป็นอะไรที่แปลกใหม่เพราะปกติเราไปถึงแค่หัวหินใช่ปะล่ะพอเรามาถึงปราณบุรีแล้วเราก็ได้เห็นว่า เออเนี่ยมันมีแบบ ภูเขามีอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากซึ่งมี่อะไม่เคยเห็นภูเขาที่รู้สึกว่าเออมันใกล้แบบ ใกล้แบบนี้โดยที่ไม่ได้มีต้นไม้ใหญ่ๆปกคลุมแบบตรงตีนภูเขาก่อนอะไรประมาณเนี้ยเออก็แปลกใหม่ดีเหมือนกันแต่ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาเที่ยงนะคะแล้วเราก็ยังไม่มีจุดหมายปลายทางเพราะว่าเราเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมเป่าเป้ยตะกี้ที่จริงเขาไม่ใช่โรงแรมดิเออเขาเป็นแบบที่พักเหมือนเป็นบ้านคนค่ะชื่อเป่าเป้ย เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าตัวเมืองหัวหินกัน แล้วเดี๋ยวเราดูกันว่าเออเราจะไปทำอะไรกันบ้างนะคะ และจุด drop แรกของพวกเรานะคะใน day two ของเราก็คือ
ชี้บอกว่าจีหัวชี้อ่ะ
โลตัส มีคนหนึ่งเกิดอาการไม่สบายขึ้นมานะคะเราเลยต้องแวะซื้อยา
ใช่ก็เลยต้องดมยาดม
ยังปกติอยู่
อะไร
เอา
มาเลยเลยได้แหละ
เลยค่ะ
ตอนนี้เขาต้องเอา
เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปโลตัสนะคะ คือโลตัสที่อยู่แถวแถวอ่าสามร้อยยอดนะคะซึ่ง Memii เคยมาแถวนี้นะคะตอนสมัยที่ถ่าย เอ็ม วี เพลงลุยของพี่โทนิจานะคะแปะค่ะคลิป
Groundbreaking Everybody will sing กูก้องทุกถิ่นจากดินไปสู่ฟ้าให้รู้ว่าข้าคือตัวจริง Groundbreaking Everybody will sing.
ค่ะก็คือนั่นแหละค่ะ คือที่เรามาโลตัสนะคะ เราก็มี อ่ามีเหตุผลอย่างหนึ่งคือที่จริงเรามีเล่นจับฉลากกันนะคะ แต่ที่จริงจะจับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละ แต่ว่ามันมีสองคนนะคะ ที่มันไม่ได้เอาของมานะคะ เออเราก็เลยต้องมาซื้อของขวัญที่นี่นะคะ คือเราตั้งงบกันเอาไว้ว่าไม่เกินสองร้อยบาท เดี๋ยวเราลองมาดูว่าของใครจะปังบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็ให้พวกมันไป อะไรอะไปไปแบบไปหลบซ่อนก่อนนะคะ ว่าเออของของมันมันเป็นอะไร เราก็จะเห็นไม่ได้สองคนที่ว่านะก็คือบูมกับต้านะคะ ก็คือเหมือนกันเดะนิสัยเหมือนกันเดะ
เธอเธอว่าชุดนี้ฉันใส่ได้ไหม ได้อยู่เนาะ
ได้ได้อยู่แปลว่า
ก็ได้แค่ชั้นสอง
เรามาโลตัสแบบ คือเพื่อวันเนี้ยแค่นั้นน่ะ แล้วเราได้หม้อสุกี้บาร์บีคิวมาด้วยอ่ะ เพราะว่าที่พักลาคืนที่สองเขาไม่มีอะไรให้นอกจาก
รูดบัตรดิ
นอกจาก
พื้นและเพดาน
<laughs> ไม่ใช่
เท่านั้นแหละ
นอกจากไมโครเวฟ
ต้องไปซื้อหมอนและทีวีก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
คือที่จริงวันที่สองเราไม่ได้มีพอยอะไรมากนะคะ ไม่ได้จะไปไหนทำอะไรมากมายนะ แค่กะว่าเข้าที่พักแล้วก็จะ enjoy moment อะไรประมาณนั้นก็พอ แล้วตอนเย็นก็เดี๋ยวว่าจะไปตลาดชิเคด้านะคะ แต่เราต้องดูก่อนว่าที่พักที่ที่สองเนี่ยเป็นยังไง คือที่จริงแบบไม่เห็นอะไรเลย เราจองแค่ผ่าน Agoda นะคะ เดี๋ยวลองดู ค่ะ สิ่งนี้นะคะ คือของขวัญของตาระบูมนะคะ มาจับฉลาก
ไม่ของ
ไม่ใช่ของบูมคน
ข้าคนเดียว
อ้าว
เดียวน้อยต้าจ่ายเงินอยู่
อ๋อ
มึงจะห่อทำไมกูยังไม่ห่อเลยกูยังใส่กล่องจดหมายเลย
อืม
ไอ้บูมบอกว่า ออกยังไงก็ได้ให้ได้ลูกเนี้ย สีชมพูเนี้ยใส่เหรียญตรงไหนอะ
ตรงนี้ หมุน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 ก่อน
ไหน อ๋อ
เราจะมาเสี่ยงดวงกันนะคะ ลูกบอลเด้งดึงดัง
ไอ้บูมจะเอาสีอะไรไอ้บูมจะเอาสีอะไร ได้ อยู่ไหนอะ
ไปอีกบิดอีก เอา
ชมพู
โอ้โห ชมพูก็แย่แล้วส้มมาเลย
อะไรมันวะ
เดี๋ยวเห็นของขวัญ <laughs> นะคะ พี่บ่าวคะ พี่บ่าวไปห่อของนะคะ
นี่ครับมึงไม่กินไม่ไปนะ
นี่คืออย่าปล่อยให้พวกเรามาโลตัส คือที่จริงแล้วพวกเราอ่ะตั้งใจจะเข้ามาซื้อแค่ซอสมะเขือเทศกับซอสพริกนะคะ แต่สิ่งที่เราได้มันก็คือ ทุกคนคะ ตอนนี้มันเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันกันนะคะ <laughs> คือที่จริงแล้วเราอะจองที่พักที่สองเอาไว้ใช่ปะ คือตัวบ้านมันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น แล้วมันกลายเป็นว่าฝุ่นเยอะมาก เพื่อนเราก็อยู่กันไม่ได้นะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าอยู่ดีจองที่พักใหม่เลยจ้า เราก็เราจะไปที่พักใหม่กัน เราก็หวังว่าที่พักใหม่จะไม่บงนะเออ เหนื่อยมาก คือตอนนี้สี่โมงแล้ว มันควรจะเป็นเวลาที่เราจะได้ถ่ายรูปเพราะแสงมันสวยใช่ปะ กลายเป็นว่าตอนนี้เราต้องไปถึงที่พักก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคน คือ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านพักที่ใหม่แล้วนะคะ ซึ่งมันก็ไม่โบงมันก็โอเค เดี๋ยวเราจะออกไปกินข้าวกันอีกนะคะ แต่จะบอกว่าเรามาที่นี่เราไม่ได้ กินไอ้นี่นะ คือไม่ได้กินอาหารทะลงอาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ยไม่กินหรอก เดี๋ยวเราไปกินหมูกระทะกันค่ะ แต่เราจะไปตลาดชิเคด้าต่อนะคะ เพราะว่าเรากินข้าวเสร็จแล้วเนาะ ไปเลย ไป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 ดีกว่า